สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม เอ่อปิ้งหนูนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะคุณจอย สวัสดีค่ะ
ใครไม่ใจพูดได้ไหมเนี่ย
พูดเลย
โอ้สวัสดีจ้า
อ่ะรีวิวหนูสิอันนี้คืออะไร
ปิ้งหนูจ้า
อ่ะทำยังไงคะกรรมวิธี อันนี้หนูอะไรคะเนี่ย
โอ้ หมูเลี้ยงจ้า
หนูเลี้ยงจากไหนคะ
แล้วว่างคุณอาตุนจ้า
จากฟาร์มคุณสุนทรนะคะ อยู่ที่วารินค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
โอ้กำลัง กำลังตับเครื่องจ้า
โอ้ นี่นะคะ เรียกว่าหนูอะไรคะ
หนูเลี้ยงจ้า
หนูเลี้ยงค่ะ หนูพุกยักษ์
โอ้หนูคุกจ้า
มันต่างกันยังไงหนูพุกกับหนูเลี้ยง เรียบร้อยค่ะ